สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จับตาทีมทนายใหม่จำเลย สงสัยจะเป็น เหล้าเก่าในขวดใหม่ หรือเปล่านะ พรรคการเมืองเดิม ทนายชุดเดิม เมื่อวานนี้เฮียอาคม มือหนึ่งทีมทนายตั้ม โพสต์เรื่องทนายใหม่ ของจำเลย ทำนองว่า อย่าเลียนแบบการเมือง เลือกตั้งครั้งใหม่ แต่ได้พรรคการเมืองเดิม พอจะเข้าใจที่เฮียแกเขียนครับ ช่วงรอการเลือกตั้ง เราจะเห็นสส ย้ายพรรค ย้ายค่าย ย้ายมุ้งกัน บางคนเป็นงูเห่าก็มี แต่พอเลือกตั้งเสร็จ เราก็ยังเห็นสสหน้าเดิมนั่นแหละ แค่ย้ายพรรค ถ้าตีความที่เฮียแกโพสต์ เหมือนแกจะบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบ การตั้งทนายใหม่ เหมือนกับการเลือกตั้ง มันก็จะได้พรรคการเมืองเดิม หรือทนายชุดเดิม มาวันนี้ ป้าบุหลัน เอาโพสต์ของเฮีย มาแชร์ แล้วเขียนว่า ถ้าได้พรรคการเมืองเดิม ก็เหมือนกับล้างไพ่ใหม่ แต่ อมสเปรย์โตไหม ถ้าเหมือน คงเห็นป้าแกช่วยไป แขวนไป พอมาดูตัวจำเลยเอง หลังจากที่กลับจากกรุงเทพมหานครครั้งล่าสุด ก็ดูเหมือนว่า จะไม่มีอาการทุกข์ร้อนอะไรเกี่ยวกับเรื่องทนาย ถ้าดูจากที่เฮีย และป้าโพสต์ และดูทรงจำเลยแล้ว ทำให้คิดไปว่า หรือว่าทนายชุดเดิมจะกลับมาทำหน้าที่ต่อ แต่น่าจะทำภายใต้เงื่อนไขใหม่ โดยเฉพาะ เรื่องค่าจ้าง จำเลยหาเงินไว้รอจ่ายได้เลย อักษรย่อ รอ อ ตอ ก่อนหน้านี้ เฮียอาคมแกโพสต์ใบ้ชื่อ ทีมทนายใหม่ อาจจะเป็นอักษรย่อ รอ อ ต สมมุติว่าเป็นทีมทนายเดิมจริง รอ ก็น่าจะเป็นทนายรัชพล ส่วนอ ก็คือทนายอาคม และตอก็คือทนายตั้ม ครบองค์พอดี รออต เพียงแต่ผมสงสัยอยู่หน่อย ตรงที่ว่า เฮียอาคมโพสต์เรื่องนี้มาหลายวันแล้ว นั่นแสดงว่าแกรู้มาก่อนแล้วใช่หรือไม่ เหตุผลที่ทนายชุดเดิมต้องทำหน้าที่ต่อ อาจเพราะจำเลยไม่ยอมตั้งทนายใหม่ เพราะหาทนายที่ถูกใจไม่ได้ หรืออาจไม่มีทนายคนไหนรับทำคดีให้ หรืออาจเพราะจำเลยกับทนายเคลียร์ปัญหากันแล้ว อีกอย่างถ้าลูกความ ไม่ทำเรื่องถอนให้ ก็เป็นเรื่องยาก ที่ทนายจะทิ้งลูกความ เพราะ อาจถูกร้องเรียนเรื่องมารยาททนายความได้ จะยังไงก็ตาม ผมยังเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า จะเปลี่ยนตัวทนายหรือไม่เปลี่ยน ก็ทำให้ ข้อเท็จจริงเปลี่ยนไม่ได้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อ่านแล้วเหมือนแซะทนายยาดม จะรับงานเองกะมั้ง อาจไม่ใช่ ก็ได้ผมคิดเรื่อยเปื่อยนะครับ คุณสันตติกุลได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ผมคิดเรื่อยเปื่อยครับพี่หำ ใจคือไม่อยากให้กลับมาทำ คนแบบจำเลย มันควรเป็นหมาหัวเน่า ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นสิ เห็นมันชิวเกิน คิดว่าน่าจะชุดเดิมนั่นแหละเพราะที่ผ่านมาไม่เห็นจำเลยจะกระตือรือร้นเรื่องทนายเลย พูดอีกแง่หนึ่งคือ เรากำลังโดนพวกเขาแกงอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า เคยเจอแต่มวยล้มต้มคนดู งานนี้ทนายต้ม คนดู เหล้าเก่าในขวดใหม่หรือเปล่า ไอ้โล้นอยากได้งานฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องจะตั้งครั้งใหม่ พักใหม่แต่หน้าเก่า เรามันโง่ เราไม่ได้เรียนทนายมา เรานอนนา ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกฮ่าฮ่าฮ่า เอาเหอะ จะทนายใหม่ทนายเก่ายังไงจำเลยก็ไม่พ้นคุก มั่นใจในฝีมือชุดตำรวจ และท่านผบ.ตร.ค่ะ ทำเพื่ออะไรคะ จัดมาจัดมา นอมินี นอมินี ก็จะได้ด่าอย่างเต็มที่ หลักคานี้ เสียหมายิ่งกว่าครั้งที่แล้วอีกแหละ ถ้ายังมารับทำอีกนะ ทั้งทั้งที่ประกาศออกให้คนทั้งโลกได้รับรู้ รัชพล ถ้าคิดว่าตัวเองแน่ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นทนาย ให้สุยพล เลยล่ะครับ เห็นไปเกาะกระแสคดีน้องชมพู่ตั้งแต่แรกๆ แน่นอนติดต่อกันทางลับ หมากินขี้ก็กินขี้ มันบอกแล้ว สร้างคอนเทนต์ ใครรู้บ้าง จะรู้ว่า ฝูงมันตอนนี้ไปไหนกันแน่ มันหลอกฝั่งเรา ให้หลงทาง แน่จริงๆ ฝนตกขี้หมูไหล คนจันไหล มาเจอกัน เรามาต่อกันที่คุณชัญญากันนะคะ คุณชัญญาได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เหมือนมีนัยยะบางอย่าง บ่งบอกว่า ถ้ายังไม่สนใจหาทนายใหม่ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม จะเปิดเผย ออกมาเรื่อยๆ ชัดขึ้น ชัดขึ้น หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ดีๆค่ะ ออกมาเรื่อยๆ ป้าชอบ ข่าวออกมาดีเท่าไหร่ แม่น้องก็จะสบายใจขึ้น แล้วมึงจะไปซ่อม ประปาทำไม ขยันขึ้นเขาจริงๆเนาะ คุณชัญญาได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า อ้างกับเมียไปซ่อมประปา แต่จริงๆไม่ได้ซ่อม ขึ้นไปทำอะไรทุกคืน มีทนายหรือไม่มี ยังไงมันก็ติดคุกนะคะ หนีอะไรได้ หนีกฎแห่งกรรม ไม่พ้นหรอกค่ะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ